สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับขงเบ้ง GOODCAR สาขารามอินทรา เก้าสิบ นะคะ ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกมีนบุรีค่ะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะ ใครที่ยังมาไม่ถูกนะคะ สามารถโทรสอบถามเส้นทางตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเจอกันอีกแล้วเรามีรถสวยๆ มานำเสนอให้ทุกคนดูอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ คันนี้ก็คือ Honda Civic FC นะคะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบหก สีขาวค่ะ คันนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นแล้วก็ฟังก์ชันกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้มีลูกเล่นแล้วก็ฟังก์ชันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรามาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ เริ่มกันที่กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight และคันนี้ยังมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ ไปดูกันต่อที่ด้านข้างเลยค่ะ ล้อนะคะเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบหก ยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ค่ะ มาพร้อมกับกระจกมองข้างที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะคะ มือจับประตูนะคะ เป็นมือจับประตูแบบโครเมียมค่ะ ในส่วนของด้านท้ายคันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ และยังมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ และมาพร้อมกับไฟสะท้อนแสงที่กันชนค่ะ คันนี้นะคะสามารถเวลาที่เราเดินอยู่นอกตัวรถนะคะ เวลาที่จะใกล้ถึงรถแล้วเราสามารถเปิดแอร์ไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อให้เราขึ้นไปบนรถแล้วก็เย็นสบายนะคะ วิธีการกดค่ะ กดที่ตัวปลดล็อกนะคะ สองครั้งค่ะ หนึ่ง สอง แล้วกดที่ตัวโฮแช่ไว้ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งอยู่ภายในเจ้า Honda Civic FC กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เบาะเลยดีกว่าค่ะ เบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะคันนี้ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านหุ้มหนังนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ ทางฝั่งนี้นะคะ ควบคุมทางด้านเครื่องเสียงนะคะ รับสายวางสายนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นควบคุมทางด้านการขับค่ะ และคันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับระบบล็อกความเร็วแบบ Cruise Control ด้วยนะคะ ฝั่งนี้นะคะยังมีปุ่ม Push Start และ Push Stop ด้วยค่ะ ในส่วนของจอนะคะ จอเป็นจอแบบทัชสกรีนค่ะ สามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็บลูทูธได้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะ แอร์ก็คือเป็นแอร์แบบออโต้นะคะ สามารถปรับได้นะคะ แยกซ้ายขวาค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ยังมีระบบเบรกมืออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ และตรงนี้นะคะก็ยังสามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ เลื่อนไปนะคะ วางได้ถึงสองใบเลยค่ะ เป็นที่วางแขนก็สบายดีเหมือนกันนะคะคันนี้ ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งอยู่ข้างหลังแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะก็นั่งได้สบายมากๆเลยนะคะ ในส่วนของช่วง headroom นะคะ ก็ยังเหลือที่ว่างอีกเยอะ แล้วก็ legroom ก็ยังเหลือที่ว่างอีกเยอะด้วยค่ะ ตัวพักแขนตรงนี้นะคะ สามารถเป็นที่พักแขนได้นะคะ แล้วก็วางแก้วน้ำได้ถึงสองใบเลยค่ะ ก็อำนวยความสะดวกได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะมานั่งอยู่ด้านหลังแล้วนะคะ แอร์ก็เย็นถึงด้านหลังค่ะ นั่งได้สบายไม่ร้อนเลยค่ะ ขุมพลัง อาร์ หนึ่งแปด แซด เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ i-VTEC Single Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส เดี๋ยวเรามาดูความเดิมของรถคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะให้ตากล้องแพนไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะหัวน็อตหรือว่ารอยเมคอาร์ตนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีการชนนะคะ ไม่มีการแกะฝาหน้านะคะ เครื่องหมายมอกก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ เดี๋ยวไล่ตามไปเลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ยืนยันความเดิมของรถคันนี้นะคะ ก็คือแผ่นเพจนะคะ เราต้องดูแผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจไม่ยับไม่มีรอยนะคะ แผ่นเพจก็คือยืนยันว่าเป็นแผ่นเพจเดิมค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวรถสวยๆ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ และเช่นเคยค่ะ ถ้ามาพบกันเราก็มีแคมเปญดีๆมานำเสนอนะคะ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ หรือใครจะเลือกเป็นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หนึ่ง ปีก็ได้นะคะ นอกจากนี้เรามีรับประกันเกียร์เครื่องระบบไฟฟ้าให้ถึง สาม เดือนเลยนะคะ และเราก็ยังมีบัตรช่วยเหลือฉุกเฉินให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีเลยค่ะ โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้อย่ารอช้านะคะ และที่สำคัญนะคะ รถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ ใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ โทรมาได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ มีเซลล์ standby รอรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ผลอนุมัติไวมากนะคะ อนุมัติภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะขอฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของเรานะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ขงเบ้ง GOODCAR ให้คุณมากกว่าคำว่ารถคุณภาพค่ะ